สวัสดีค่ะแม่บ้านตะวันค่ะวันนี้พาเข้าสวน มาตัดชะอมค่ะ นี่ค่ะ ชะอมเต็มเลยออกยอด แต่เราจะตัดมัน นี่ค่ะ ตี ชะอมเต็มสวนเลยค่ะ นี่ดูชะอมดิชะอมเต็มสวนเลย เนี่ย จะมาสอนวิธีการตัด วิธีการตัดชะอม วิธีการตัดเราก็จะตัดไปแต่งไปนะ เนี่ย อันไหนที่ไม่ยาวเราก็นั่น ตัดไปแต่งไป เอาใบนี้ออกค่ะนี่ เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้มัน โตไวเนาะพืชพวกนี้ถ้าโตไวแล้วจะไม่ออกยอด แล้วก็ ทำให้ยอดใหญ่ด้วยเวลามันออกมา ใครที่รักการเกษตรเนาะก็ทำเหมือนในบ้านตะวันได้ ปลูกทิ้งๆไม่ได้ค่ะชะอม <coughs> ปลูกครั้งเดียวมันก็เก็บ ได้ตลอดนะ ค่ะ เช้านี้ไปส่งลูกที่โรงเรียนละแล้วก็เลยกลับมาทำงานในสวน นี่ค่ะ ตัดไปแต่งไป แล้วร่องมันเราก็สามารถปลูกผักอย่างอื่นไว้กินได้นะคะ เนี่ยแม่บ้านตะวันก็เอาฟักทองมาลงไว้ เต็มเลย นี่ค่ะฟักทอง ผักขมเนาะ ผักขมผัดอร่อยนะ มีวิตามินสูงมากเลย นี่ค่ะสวนวันนี้จะต้อง ตัดชะอมส่งเขาค่ะ นี่ค่ะ ตัดไปแต่งไปนะ เนี่ยตัดไปแต่งไป มันจะได้ยอด ตัดตรงนี้ออก มันจะได้แตกขึ้นมาอีก และยอดของมันก็จะใหญ่ด้วยค่ะ <coughs> เนี่ยยอดใหญ่ไปเลยเพราะเราตัดไปแต่งไปเนาะ พืชพวกนี้จะทำให้สูงแล้วมันจะไม่ค่อยใหญ่นะ มันชอบ ตัดแต่งยิ่งไม่ค่อยมีใบยิ่งดีนะตัดแต่งใบให้มันออกให้มันเหลือน้อยๆอ่ะมันจะได้ออกยอดเยอะๆ <coughs> แม่บ้านตะวันไม่ค่อยมีเวลา นี่ค่ะ นี่ ได้แล้ว ไงก็ จ้า ขอ ขอบคุณนะคะ ไงก็กราบสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิปนี้ แม่บ้านตะวันก็ขอตัวทำงานก่อนนะคะนี่ เนี่ยขอตัวทำงานก่อนนะ สวัสดีค่ะ